ผมอยากจะชวนทุกท่าน ช่วยกันยืนอยู่บนสถานการณ์ปัจจุบัน 10 ธันวา 2567 กลไกรัฐธรรมนูญหลาย ๆ อย่างมันเปลี่ยนไปตามอายุของมัน แล้วมันเหลืออะไรที่มันน่ากลัวบ้าง ทางข้างหน้า ถ้าไม่ได้แก้ไม่ได้เขียนใหม่ อะไรมันจะทำร้ายประชาธิปไตยและประชาชนอีก และมันมีทางเลือกอะไรบ้างที่ เราจะ นำไปสู่รัฐธรรมนูญใหม่ทั้งธงชัย อันยังไม่เกิดขึ้น และเฉพาะหน้านาทีนี้ 2 3 4 5 เดือนข้างหน้านี้นะครับ ก็อยากขอเรียนเชิญคุณจีรนุชคนแรกครับผมขอบคุณครับ
ค่ะก็ขอบคุณคุณยิ่งชีพนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตสวัสดีนะคะพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านคาดว่าทุกท่านที่อยู่ในที่นี้น่าจะเป็นผู้รักประชาธิปไตยถ้าไม่รักประชาธิปไตยไม่มาอยู่ด้วยกันตรงนี้แน่ๆนะคะแล้วก็ขอบคุณทางสถาบันปรีดีแล้วก็วิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์ที่ให้โอกาสได้มาพูดถึงความสำคัญหรือเราจะมีรัฐธรรมนูญใหม่ได้ยังไงในวันนี้นะคะก็คิดว่า ยิ่งชีพบอกว่าจะไม่ให้ย้อนอดีต นิดนึงก็ได้ใช่ไหมคะเห็นไหมอันนี้มันเป็นเรื่องของการต่อรอง <laughs> มันไม่มีอะไร absolute อยู่แล้วก็ คือเมื่อสักครู่อาจารย์อนุสรณ์พูดถึงเกาหลีใต้นะคะ2 สัปดาห์ที่ผ่านมาคิดว่าพวกเราคงได้ inspiration ได้แรงบันดาลใจได้ความรู้สึกว่าเอ้ยรัฐธรรมนูญมันก็หยุดรัฐประหารได้นี่นาออกแบบดีๆเขียนดีๆมันก็สกัดกั้นการรัฐประหารได้นี่นา คือ มันช่วยทำให้เราเชื่อมั่นมากขึ้นว่ารัฐธรรมนูญมันสามารถเป็น instrument ในเรื่องการออกแบบการปกครองที่มีความหมายแบบนั้นได้ คำถามถัดมาคือว่า ประเทศไทยต่างอะไรกับเกาหลีใต้ทำไมเราถึงยังไม่สามารถทำสิ่งเหล่านั้นได้ทำไมเราถึงมีรัฐประหารครั้งแล้วครั้งเล่า คือดิฉันไม่บอกนะคะว่าประเทศไทยกับสาธารณรัฐเกาหลีใต้ต่างกันตรงไหน ให้แต่ละท่านลองเปรียบเทียบกันเองว่าข้อแตกต่างแต่ข้อหนึ่งซึ่งดิฉันเชื่อว่า เราไม่ต่างกันก็คือ การมีจิตใจนักสู้เพื่อประชาธิปไตยของประชาชน คือประชาชนไทยหรือพลเมืองไทยเนี่ยต้องบอกว่า อดทนแล้วก็อึดทนอย่างมากกับการพยายามจะอยู่ในสังคมที่ไม่เป็นประชาธิปไตยสู้กับ ประชาธิปไตยครึ่งใบตอนนี้เหลือเสี้ยวใบแล้วหรือเปล่าก็ไม่ทราบคือเราอยู่กับการต่อสู้แบบนี้มาโดยตลอดเพราะนั้นเนี่ย องค์ประกอบอื่นระหว่างเกาหลีใต้กับไทยอะไรแตกต่างบ้างแต่ละท่านลองไปคำนวณเอาเองนะคะส่วนของเรื่องของประชาชนเนี่ยดิฉันคิดว่าประชาชนไทยไม่น้อยหน้าประชาชนเกาหลีใต้แน่ๆทีนี้ ที่จะบอกยิ่งคิดว่าขอย้อนอดีตนิดนึงนะคะคือ เวลาที่เราพูดถึงเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยเรามักจะพูดถึงคนซึ่งเป็น นักกฎหมายผู้เชี่ยวชาญมีความรู้ทางกฎหมายที่จะทำหน้าที่ในการร่างรัฐธรรมนูญเขียนรัฐธรรมนูญให้เกิดขึ้น แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าลองมองย้อนนะคะ บทเรียนการต่อสู้เรียกร้องจนได้รัฐธรรมนูญฉบับที่เป็นประชาธิปไตยอย่างน้อย2ฉบับเนี่ย มาจากการเรียกร้องและต่อสู้ของประชาชน ก็คือ2540 นี่เราพูดกันอยู่บ่อยๆอยู่แล้วว่า 2540 รัฐธรรมนูญฉบับประชาชนประชาชนมีส่วนในการเรียกร้องอย่างไรประชาชนมีส่วนในการผลักดัน ให้รัฐธรรมนูญผ่านได้อย่างไรซึ่งอันนี้คุณนิกรคงเล่าได้ดีว่าช่วงเวลาแบบนั้นเนี่ยถ้าไม่มีเสียงของประชาชนลุกขึ้นมายืนยันว่าเราต้องการรัฐธรรมนูญฉบับนี้จริงๆนะ สภาก็อาจจะทำแท้งไปแล้วก็ได้อาจจะไม่ได้ผ่านออกมาแต่อันนึงที่เรามักจะไม่ค่อยได้พูดถึงกันก็คือ รัฐธรรมนูญ 2517 ซึ่งรัฐธรรมนูญ 2517 เนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ต้องบอกว่า เป็นการออกแบบที่มีความเป็นประชาธิปไตยโดยความเห็นส่วนตัวและของนักวิชาการหลายท่านก็บอกว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่เป็นประชาธิปไตยที่สุดฉบับหนึ่งของประเทศไทยนะคะ คำถามคือรัฐธรรมนูญ 2517 เกิดขึ้นมาได้อย่างไรถ้าเราดูในบริบททางประวัติศาสตร์รัฐธรรมนูญ 2517 ไม่ได้ลอยมาจากอากาศไม่ได้มีนักวิชาการไม่ได้มีนักนิติศาสตร์หรือนักปกครองใดๆที่รู้สึกว่าโอ้ประเทศนี้ควรจะศิวิไลได้แล้วเพราะนั้นเราจะต้องเขียนรัฐธรรมนูญที่มันเลิศแล้วก็เป็นประชาธิปไตยสูงสุด ไม่ค่ะจริงๆรัฐธรรมนูญ 17 มันก็มาจากการต่อสู้ของนักศึกษาประชาชนในปี 2516 การต่อสู้ที่นำไปสู่การล้มเผด็จการถนอมประภาสเนี่ยแต่จริงๆมันมาจากจุดเริ่มต้นของการต่อสู้เรียกร้องรัฐธรรมนูญ ใช่ไหมคะการต่อสู้เรียกร้องรัฐธรรมนูญเริ่มต้นเป็นจุดเริ่มต้นเหล่านั้นแล้วจนกระทั่งในที่สุดเนี่ยเมื่อเผด็จการทหารตอนนั้นออกไปแล้วเนี่ยก็เกิดกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญแล้วเราก็ได้รัฐธรรมนูญฉบับ 2517 ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ถือว่าเป็นประชาธิปไตยเพียงแต่น่าเสียดายว่า รัฐธรรมนูญประชาธิปไตยมันอยู่กับสังคมไทยได้ไม่ค่อยนาน มันก็ถูกรัฐประหารไป อันนี้ก็คิดว่าเป็นเรื่องของ 2517 ส่วน 2540 เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าอยู่ๆ38 39 แล้วเราจะได้มามันก็มีที่มาที่ไปใช่ไหมคะก็คือรัฐธรรมนูญ 2540 เนี่ยมันสืบเนื่องมันเป็นผลสืบเนื่องจากการ เรียกว่าอะไรจะเรียกว่าพฤษภาเลือดพฤษภาโหดของปี 2535 ที่ประชาชนลุกขึ้นมา ต่อต้านการมีนายกคนนอก แล้วก็ไม่อนุญาตให้คุณสุจิดาคราประยูรทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วจากนั้นก็เกิด การลุกขึ้นมาสู้ของชนชั้นกลางในประเทศไทยแล้วมันก็นำไปสู่ การค่อยๆอะค่ะคือมันไม่ใช่ว่าอยู่ๆพอ35เสร็จปุ๊บแล้วเราก็ได้รัฐธรรมนูญจริงๆมันมีพัฒนาการแต่ว่าสังคมไทยมีโอกาสที่จะได้มี พัฒนาการของประชาธิปไตยจนก่อรูปก่อร่างเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ เราภาคภูมิใจได้ฉบับที่เราบอกได้ว่าเฮ้ยประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยว่ะประเทศไทยไม่ใช่ครึ่งใบเสี้ยวใบไม่ใช่ไฮบริดใดๆทั้งสิ้น คือเราคิดว่านี่เป็นคุณูปการของการต่อสู้เรื่อง รัฐธรรมนูญโดยประชาชนมีส่วนร่วม แล้วเราคิดว่านี่เป็นหัวใจสำคัญรัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นเครื่องมือแต่มันมีบริบททางสังคมการเมืองอื่นๆที่มาประกอบกันจนมันทำให้เราอยู่ในสังคมประชาธิปไตยได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้เราพูดถึง2ฉบับที่เป็นรัฐธรรมนูญที่ประชาชน มีส่วนร่วมใช่ไหมคะแล้วก็สำหรับตัวเองยังยืนยันว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่เป็นประชาธิปไตยทั้ง2ฉบับเมื่อเปรียบเทียบกับ20ฉบับที่มี สิ่งที่น่าสนใจเมื่อเราไปลองรีวิวดูรัฐธรรมนูญทั้ง20ฉบับเนี่ย จริงๆสำหรับเราหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยรัฐธรรมนูญคืออะไร รัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุดรัฐธรรมนูญคืออะไรรัฐธรรมนูญคือระเบียบการปกครองประเทศ รัฐธรรมนูญคืออะไรรัฐธรรมนูญคือเครื่องประกันเป็นหลักประกันสิทธิเสรีภาพของประชาชน ดิฉันคิดว่าอีกอันหนึ่งที่สำคัญที่รัฐธรรมนูญทำหน้าที่ก็รัฐธรรมนูญคือพื้นที่ของการต่อรองและประนีประนอมอำนาจให้อยู่กันในกติกาที่เป็นประชาธิปไตยที่พอจะรับกันได้ในสังคมนั้นๆ แล้วถ้าลองย้อนดูนะคะดิฉันดูแค่มาตราเดียวหรือมาตราที่เกี่ยวข้องกับอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยคำนี้นี่อ่านทีไรมันก็ขนลุกนะมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยอำนาจมันของเราว่ะอำนาจมันเป็นของเราเขาให้อำนาจเราในการปกครองเพราะประชาธิปไตยมันคือการปกครองที่ประชาชนเป็นผู้กำหนดอนาคตของประเทศใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าลองไล่ไปดู ลองไล่ดูเร็วๆเนี่ย20ฉบับเนี่ย สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า เราเห็นการต่อรองดึงกันไปดึงกันมาระหว่างประชาธิปไตยกับไม่เป็นประชาธิปไตยหรือการพยายามกินรวบอำนาจ ดูคำนะคะดูถ้อยคำของปี รัฐธรรมนูญหลังของคณะราษฎรเลยเนี่ย สิ่งที่คณะราษฎรเขียนถึงก็คือ อำนาจสูงสุดของประเทศนั้นเป็นของราษฎรทั้งหลายอันนี้คือเมื่อมิถุนา2475อำนาจสูงสุดเป็นของราษฎรทั้งหลาย เป็นครั้งแรกครั้งเดียวและฉบับเดียวที่มีการใช้คำแบบนี้คือการยืนยันว่าอำนาจสูงสุดเป็นของราษฎรหลังจากนั้นเราก็จะถูกใช้คำทางเทคนิคว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยมาจากปวงชนชาวสยามอะไรทั้งหลายเหล่านี้ค่ะเพิ่มขึ้นมาดิฉันก็สงสัยว่า คำว่าอำนาจสูงสุดมันไม่ดียังไงหรอนักกฎหมายเขาถึงต้องไปเปลี่ยนเป็นอำนาจอธิปไตย หรือว่าในทางความอธิบายมันอาจจะอธิบายความได้มากกว่าแต่ว่าถ้าตีความง่ายๆอย่างนักสื่อสารเนี่ยคืออำนาจสูงสุดมันเข้าใจง่ายเกินไป ประชาชนจะเหลิงแล้วก็คิดว่าตัวเองเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดมากเกินไป ก็เลยต้องแบบ อาจจะอันนี้คิดเอานะคะหลายท่านนะ
อันนี้ตีความเองนะตีความเองว่าประชาชนจะเหลิงจริงๆอาจจะไม่เหลิงก็ได้
อันนี้ตีความเอง
<laughs> โอเค
ไม่แต่มันหมายถึงว่าเป็นการเรียกว่าอะไรนะบัญญัติศัพท์ที่ประชาชนเข้าใจได้อะ
อืม
ถามว่าถ้าประชาชนแบบจำนวนหนึ่งซึ่งไม่ได้อยู่ในระบอบการปกครองไม่ได้เรียนเรื่องอะไรทั้งหลายเนี่ยพูดคำว่าอำนาจอธิปไตย อธิปไตยอะไรวะมันแปลว่าอะไรวะแต่แค่พูดคำว่าอำนาจสูงสุดเป็นของราษฎรเนี่ย มันเข้าใจง่ายมันรู้เลยและมันปักธงลงไปในใจว่าอำนาจเป็นของฉัน แล้วที่เหนือไปกว่านั้นก็คือว่า หลังจากฉบับ มิถุนา2475มาเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยมันยังมีการเขียนสิ่งต่างๆคือมันไม่ใช่มาตราหนึ่งอีกต่อไป มิถุนา2475อันนี้คือมาตราหนึ่งหลังจากนั้นมันถูกร่นไปเป็นมาตราสองโดยมีมาตราหนึ่งก็คือว่าประเทศสยามเป็นรัฐ หนึ่งเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้แล้วก็ตามมาด้วยมาตราสามเรื่องของ ปกครองใน ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้อยคำมันก็จะประมาณนี้ คือมันเริ่มมีองค์ประกอบอื่นๆที่มาเบียดขับอำนาจประชาชน คือเราคิดว่าอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างจำลองให้เห็นนะแต่ถ้าเราลองไล่ดู พัฒนาการของรัฐธรรมนูญในแต่ละฉบับ ฉบับที่มาจากคณะรัฐประหารเราก็จะพบว่าเมื่อประชาชนได้อำนาจบางอย่างคืนมาไม่ว่าจะเป็นสภาเดี่ยวสภาคู่เสร็จแล้วก็จะเกิดการยึดอำนาจกลับไปผ่านการทำรัฐประหารเป็นแบบนี้โดยต่อเนื่องสืบมา92ปีหรืออาจจะไม่ใช่92ปีถ้านับว่า นับจากว่าเรามี2475มาจนถึง89สักกี่ปีคะที่ฉันไม่ถนัดเลขแต่ว่าประมาณแบบ80กว่าปีเนี่ยที่เราอยู่ภายในวังวนของการถูกดึงยื้อดึงอำนาจของประชาชนออกไปจากกติกาการปกครองเป็นแบบนี้เสมอมา อันนี้เลยจะ ถ้าไล่มาถึงรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเดี๋ยวคุณยิ่งชีพจะโกรธว่าไม่ถึงปัจจุบันสักทีหนึ่งถ้าไล่มาถึงฉบับปัจจุบันนะคะอำนาจในลักษณะแบบนี้มันเกิดขึ้นมาโดยตลอดและฉบับปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นการเบียดขับประชาชนลงไปเป็นแบบนิ้วก้อยของรัฐธรรมนูญอะคือแทบจะไม่มีอำนาจนิ้วก้อยนี่มันแรงน้อยที่สุดอะค่ะมันเป็นนิ้วก้อยของรัฐธรรมนูญแทบจะไม่มีอำนาจอะไรเหลือ ในรัฐธรรมนูญนั้นที่กำหนดให้ประชาชนได้ใช้อำนาจของตัวเองตามที่จะเรียกว่าระบอบประชาธิปไตย อันนี้ถ้าลองดูผ่าน สิ่งที่เรียกว่าเป็น การออกแบบรัฐธรรมนูญกับสถานการณ์ประชาธิปไตยเนี่ยถ้าลองดูสังคมไทยนะคะดิฉันคิดว่าลองดูกันใน4ประเด็นนะคะแล้วลองดูว่ามันมีฝั่งซ้ายที่เป็นสเปกตรัมของฝั่งประชาชนฝั่งขวาเป็นฝั่งของขุนศึกศักดินา มี4ประเด็นนี้ประเด็นแรกก็คือว่า อำนาจอธิปไตยเป็นของใคร โดยหลักรัฐธรรมนูญมันโดยหลักการประชาธิปไตยมันควรเป็นของประชาชนใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าดูจากรุ่น 60 เนี่ย ขุนศึกศักดินาจะดูเหมือนมีอำนาจมากกว่าโดยเฉพาะผ่านกลไกสิ่งที่เรียกว่า สิ่งประกอบสร้างดิฉันเรียกว่าสิ่งประกอบสร้างเพราะว่ามันสามารถหายไปได้ก็คือองค์กรอิสระทั้งหลาย นะคะก็เป็นสิ่งประกอบสร้างที่มาทำหน้าที่เป็นขุนศึกศักดินาในการถ่วงดุลอำนาจประชาชนดึงอำนาจจากประชาชนไป ประเด็นที่สองก็คือ ประเด็นเรื่องของสถานะของพระมหากษัตริย์ ในรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญเป็นอย่างไร อันหนึ่งก็คือว่าถ้าเป็นกษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญใช่ไหมคะแต่สิ่งที่ปรากฏตาม 60 เนี่ยอย่างที่เราหลายท่านอาจจะได้เคยตามเรื่องรายละเอียดอยู่แล้วเนี่ยสถานะของพระมหากษัตริย์ในรุ่น 60 เนี่ยอาจจะกล่าวได้ว่ามีสถานะที่เป็นอิสระจากรัฐธรรมนูญ ก็คือไม่จำเป็นต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ ประเด็นที่ 3 ก็คือเรื่องกระบวนการยุติธรรมกระบวนการยุติธรรมโดยหลักประชาธิปไตยก็คือ rule of law หรือนิติรัฐก็คือว่าบุคคลเสมอหน้ากันต่อหน้ากฎหมายแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นลักษณะของ นิติรัฐอภิสิทธิ์ก็คือมีอภิสิทธิ์ชนแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของระบบเศรษฐกิจเป็นตลาดเสรีทั่วไปหรือจะเป็นสังคมนิยมก็แล้วแต่กับอีกอันหนึ่งก็เป็น ทุนนิยมแบบช่วงชั้นหรือว่าทุนนิยมที่มีการผูกขาดมีอำนาจของชนชั้นนำเข้ามาเกี่ยวข้องคือสิ่งเหล่านี้เราลองดูนะคะ ถ้ามองดูแบบเร็วๆเนี่ยดิฉันคิดว่ารัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยมันพาเราไปอยู่ฝั่งขวา ฝั่งที่อำนาจของประชาชนถูกทำให้น้อยลงมาก แล้วนั่นจึงเป็นเหตุผลสำคัญที่เราจำเป็นที่จะต้องเขียนรัฐธรรมนูญ 60 ใหม่ต้องรื้อทิ้งนะคะเราพยายามรื้อกันมา ขอประเด็นสุดท้ายแล้วเรื่องบทบาทของภาคประชาชนก็คือว่า เราพยายามรื้อกันมาไม่พูดถึงตอนตั้งแต่ประชามติว่าเราพยายามจะไม่รับแต่ว่าเมื่อรับมาแล้วเนี่ยแล้วมีโอกาสผ่านรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้วเนี่ยตั้งแต่ปี 2563 แม้ว่าคนที่ได้รับเลือกตั้งมาจะยังเป็นอำนาจสืบเนื่องต่อจากคสช.ก็ตามแต่ว่าโอเคเราก็เป็นประชาชนผู้ คือเราเคารพกติกามากนะคะ ในประสบการณ์ของเราเนี่ยประชาชนไทยเป็นผู้เคารพกติกาอย่างยิ่งเรามีกติกาในกฎหมายอะไรที่เราใช้ได้เราก็ใช้สิทธิ์ตามกฎหมายนั้นเพราะนั้นเราก็เข้าชื่อเสนอกฎหมาย เข้าชื่อเสนอร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนตั้งแต่ปี 63 แล้วก็เป็นประวัติการครั้งแรกที่การเข้าชื่อเนี่ยได้รายชื่อมากกว่า 100,000 รายชื่อ นะคะแล้วเราก็ถูกปัดตก ดิฉันกับคุณยิ่งชีพก็ไปนำเสนอในสภาแล้วก็ถูกปัดตกอย่างไม่ใยดีอันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นของรอบใหม่ของการต่อสู้เพื่อรัฐธรรมนูญแล้วก็ อย่างที่ คุณยิ่งชีพได้เกริ่นไปในวิดีโอเนาะว่ามันมีอีกหลายฉบับที่มีการเสนอไม่ว่าจะเป็นฉบับ resolution ฉบับเรื่องของปลดอำนาจท้องถิ่นซึ่งเกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญแต่ว่าก็ไม่ผ่านเลยแล้วเราแก้รัฐธรรมนูญได้แค่มาตราเดียวซึ่งเป็นมาตราที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งแล้วก็อันนั้นเป็นมาตราที่ประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วม นะคะหลังจากนั้นเนี่ยในนามของ เครือข่ายภาคประชาชนซึ่งตอนนี้ก็ต้องถือว่า แข่งขันกันมากก็พยายามจะสู้หลายแบบก็คือสู้เรื่องของการ คือเราจะเอารัฐธรรมนูญนะคะแล้วรัฐบาลบอกว่าจะทำแบบไหนเพื่อให้ได้รัฐธรรมนูญเราก็ตามเกมนั้นไปตลอดนะเช่นเขาบอกเขาจะทำประชามติ3ครั้งเราก็เสนอคำถามประชามติที่เราคิดว่ามันเข้าท่ากว่าและมันไม่สร้างปมขัดแย้งซึ่งก็ได้รายชื่ออีก 200,000 กว่ารายชื่อของคนที่เสนอคำถามประชามติจนป่านนี้ผ่านไปปีกว่าแล้วประชามติครั้งที่1ยังไม่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยมาถึงคำถามว่าเอ้ยแล้วรัฐธรรมนูญเนี่ยเราจะได้ก่อนปี 70 ก่อนการเลือกตั้งครั้งใหม่ไหมคุณนิกรส่ายหัวไม่ได้แน่ๆไม่ได้แน่ๆ คือดิฉันมาด้วยความหวังค่ะและดิฉันก็เชื่อว่าประชาชนมีความหวัง และเรายังหวังเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันเชื่อว่า ถ้าเรายังเดินทางของการไปด้วยประชามติ2ครั้งดิฉันเชื่อว่าเรายังไปได้แล้วก็ ยังสามารถที่จะมีรัฐธรรมนูญ ฉบับใหม่เพื่อให้มีกติกาที่เป็นประชาธิปไตยทันในรอบของการที่ประชาชนจะตัดสินอนาคตในคูหาเลือกตั้งในปี 70 ครั้งต่อไป ยืนยันว่า ไม่ใช่ด้วยความเชื่อนะคะแต่ด้วยการศึกษาข้อมูลมาแล้วดูตัว กฎหมายดูตัวคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญรวมทั้งคำวินิจฉัยส่วนตนของผู้พิพากษาแล้วเนี่ยเราก็พบว่าไม่มีข้อห้ามใดๆเลยไม่มีการเขียนไว้ใดๆว่าไอ้คำว่าเสียก่อนการทำประชามติเสียก่อนเนี่ยมันหมายถึงเสียก่อนที่จะมีการ ผ่านการแก้256ก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงหมายถึง2ครั้งก็เพียงพอและถ้า เรามี political will ในการที่จะแก้รัฐธรรมนูญให้ได้ภายในการเลือกตั้งครั้งหน้าจริงๆเนี่ยนะคะ ทำประชามติ2ครั้งค่ะแล้วเราจะได้รัฐธรรมนูญใหม่ทันใช้ก่อนการเลือกตั้งขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ ขอรบกวนคุณจีรนุชขยายนิดนึงคือผมเข้าใจแล้วแหละเพราะเราทำงานด้วยกันอยู่พอสมควรแต่ว่า เผื่อหลายท่านตามไม่ทัน แปลว่าวันนี้ต้องทำอะไรครับ
วันนี้ทางรัฐสภาเนี่ยต้องเสนอแก้ไขมาตรา 256 15 วงเล็บ 1 ค่ะ ซึ่งจริงๆมันมีการเสนอไปก่อนหน้านี้แล้ว <laughs> มีการเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วโดยพรรคเพื่อไทยและพรรคก้าวไกลตอนนั้น แล้วก็ทาง ของทางชาติไทยพัฒนาก็เสนอทางครม.เหรอคะอ๋อของครม.เพราะฉะนั้นตอนนี้จริงๆมันมีร่างที่รออยู่3อ๋อตั้งแต่63ทุกพ่วงไปแล้วค่ะแต่ว่ามันมีร่างที่รออยู่ซึ่งทางประธานรัฐสภาเนี่ยก็กังวลว่าเอ๊ะศาลรัฐธรรมนูญจะมองว่าผิดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งเดี๋ยวคุณผลิตอาจจะได้ขยายความจากที่ได้ไปคุยกับทางประธานศาลรัฐธรรมนูญมาว่าผิดไม่ผิดอย่างไรนะคะแต่ว่าโดยการศึกษาข้อกฎหมายที่ทางภาคประชาชนศึกษากันเนี่ยเราก็เห็นว่า2ครั้งเพียงพอไม่จำเป็นต้องมีประชามติ ครั้งที่0ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับก็คือ การทำประชามติ2ครั้งแปลว่าวันนี้เราควรเริ่มที่การพิจารณาร่าง รัฐธรรมนูญฉบับแก้ไขเพิ่มเติมและจัดตั้งสสรเลยนะครับ